สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เด้อ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด แปด เอ้ย ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ไม่ขึ้นไม่เข้าลาวพัฒนาเฉย ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า จับคู่ก็ห้า หก หก ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า แปด เก้า เก้า แปด นะ สี่ หก แปด สาม หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า หก แปด สาม หรือจะหก แปด ศูนย์ หก หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ ก็ได้ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด อย่างนี้ก็ได้นะคะ ห้ากับแปดเหมือนกันต่างกันสี่กับเจ็ด หกกับเก้าเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ